น่นอนอย่างเงี้ย
มาตลาดสัมมากร หิวก็เลยต้องกระเพาะปลาเหรอ อร่อยไหม
อร่อย
คุณแม่บอกว่าอร่อยนะคะ
อร่อยจริง
ร้อนๆเลย ที่ร้านเขาไม่มีที่นั่งกินเขาก็เลย
ไม่ได้ชมนะอร่อยจริง
เขาก็เลยบอกว่ามากินตรงนี้ก็เลยมา
ๆออฟฟิศ
ออฟฟิศ
ที่ใครเขาเนาะไม่รู้ทำอะไรรวยอย่างเดียว
เจ้านี้อร่อย
อร่อยค่ะ
เจ้าไหนอ่ะ
อยู่ใกล้กันแหละ
ผู้ชายเหรอ
น่าจะแถวที่สามมั้งคะจากตรงนี้หนึ่ง
แล้วเป็น แล้วน่าจะเป็นกระเพาะปลาแท้ด้วยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เป็นผู้ชายขาย
ขายได้ไงหกสิบบาทฮะ
น่ารัก
แกงอะไรนะปลาดุกที่มันเป็นแต่น้ำปลาร้า
เอาละอ๋อเขาเรียกว่า
อ๋อ นั่นหนูชอบเลย
ปลาดุกล้า
อ่าอ่า
ปลาดุกล้าอร่อยนะ
จ้ะ
มีผักเขาจะมีผักแกะใช่
หน่อไม้อ่ะ
มีผักแก้มด้วย หากินยาก
นานมาทีไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกนะ
อยู่แถวไหนฮะ
สะพานควาย
โอ้มาถึงนี่
แล้วก็มารับเพื่อนที่วันจันทร์เพราะเพื่อนไม่เคยมา
คุณแม่บุญธรรมอยู่ตรงลุมพินีอะค่ะ
อืม
สะพานควายไหนคะ
ฮะ
อยู่สะพานควาย แต่ตลาดนี้มันจะมีเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย
ใช่จ้ะใช่พี่มาเดินบ่อย
อ๋อ
อืม
จะมาเดินต้องมาเดินหน้าหนาวหน่อยเนาะ
อันนี้ร้อนนะคนเยอะ
พี่พี่จอดมาตั้งแต่เก้าโมงเนาะดีนะที่พี่จอดรถล่ม
โอ้
อ๋อ
ดีเดี๋ยวนี้ดีเนาะจอดรถฟรี
ใช่ค่ะ
ก่อนเสียตังค์
เอาเหรอฮะ
ฟรีเหรอคะ ส่วนส่วนมากหนูก็จอดเสียเงินนะ
เดี๋ยวงอน
เขาบอกฟรี
สิบบาทยี่สิบบาทตรงฝั่งนู้น
ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าตรงนี้ ถ้าตรงนี้เต็มแมคโครก็ฟรีนะ
อ๋อ
แต่ก่อนเรามาเสียตังค์นี่ต้องเสียตังค์
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนไปสะพานควายบ่อยค่ะ มีน้องชื่อร้านใหม่สุดขายของหลุดจำนำอะไรเงี้ย รับซื้อ
เป็นโรงรับจำนำเหรอ
ไม่ค่ะเป็นร้านรับซื้อค่ะ ชื่อใหม่สุด
เป็นร้าน
สี่แยกปะของพี่อะเข้าอีพี่อินทมาระยี่ห้า
น้องใหม่อืมอันนั้นต้องเข้าไปค่ะ
แล้วตอนนี้ยังทำอยู่ปะ
ย้ายมาอยู่แถวนิด้าแล้วค่ะ
อ๋อ
นี่วันหลังคุณพี่ต้องไปซื้อกระเพาะปลาเขานะอร่อย
ใช่ไหม
และอร่อย
ผู้ชายขายคนเดียวเหรอ
ใช่
ผู้ชายคนเดียวค่ะ อยู่ตรง
อร่อยจริง
มีอยู่เจ้าเดียว
เนอะ
อุ้ยแต่มันก็มีหลายเจ้าหรือเปล่าแต่เราเห็นเจ้าเดียว
เจ้าเนี่ยผู้ชายขายคนเดียวผู้ชายมีอายุเปล่า
ใช่ มีอายุ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยบอกโทรหาแฟนเขาก็อยากมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกรอบ
อ๋ออร่อยเนี่ยของเขาอร่อยค่ะ
เนอะ
แล้วกระเพาะปลาก็เป็นของจริง
จ้ะ
อร่อย
อืม
อาจจะเกรดบีแต่รสชาติเขาอร่อย ไม่ต้องใส่อะไรเลย
มานั่งแป๊บเดียวรู้จักเขาหมดละ
แค่ถามเขาบอกอร่อยเขาบอกกระเพาะปลามีเจ้าผู้ชายขายโคตรอร่อยนึง
เออเขาเห็นอยู่เจ้านึงกระเพาะปลา
เออเขาบอกอร่อยหกสิบบาท
อร่อยอ่ะ หกสิบบาท
เมื่อกี้ก็เห็นนะยังว่ามันอร่อยไหม
เอาปะล่ะ
ทานแล้วใช้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยค่ะ
ซื้อปะล่ะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไห แต่ว่าผู้ชายอ่ะ
ผู้ชาย ถ้าเจ้าไหนที่ไม่ใช่ผู้ชายก็ไม่ต้องซื้อ พอไปถึงเมียก็ขายอีก
แล้ว
ไม่นะบอกเฮียเฮียบอก
หน่อไม้ก็หวานแล้วเยอะใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
แล้วเนี่ยเผลอๆถุงหนึ่งทานได้สองคนนะ ถ้าคนกระเพาะไม่ใหญ่เหมือนหนูอ่ะ
ต้องกระเพาะใหญ่ด้วย
หนูกระเพาะใหญ่
อ๋อนี่เฮียถามอาจารย์เฮียโอ้ยยังอยู่นี่อยากมาพรุ่งนี้ก็มาอีกได้นะเฮีย
อ๋อเจ้าบ้านเนี่ย
แต่อร่อยเนี่ย
เฮียเข้ามา
โอเคค่ะ คลิปนี้ปิดไปก่อนนะคะ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ